ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นของช่วงที่สองของวันนี้ครับกับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนครับเรามากันที่ทางฝั่งของราชบุรี เอฟซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านราฟาเอล แจนเซนครับโพสต์เตรียมลาทางด้านราชบุรีนะครับหลังสัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงเดือนธันวาคมนี้นั่นเองนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านราฟาเอล แจนเซนนั้นครับย้ายมาจากในลีกของบราซิลครับก่อนที่จะเป็นตัวหลักให้กับราชบุรีอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาและทำฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนพาทีมครับรั้งอยู่รองตารางของลีกนั่นเองนะครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางด้านราฟาเอล แจนเซนครับก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับว่าสวัสดีแฟนๆราชบุรีทุกคนกันครับทราบดีเลยครับว่าสัญญาของผมกับราชบุรีจะหมดลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยเหตุนี้ครับเกมกับ บี จี ปทุมในคืนที่ผ่านมาครับน่าจะเป็นเกมเหย้าครั้งสุดท้ายของผมที่ประเทศไทยต่อหน้าแฟนๆผมขอขอบคุณแฟนคลับราชบุรีทุกคนเลยครับสำหรับทุกช่วงเวลาแห่งความสุขทั้งในและนอกสนามฉันยังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่และจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดและมอบความสุขในเกมสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนเลยครับที่เชื่อมั่นในตัวของผมและสนับสนุนของผมครับที่ประเทศไทยผมขออำลาแฟนคลับและสโมสรด้วยความรู้สึกถึงความสำเร็จสโมสรครับอยู่ท่ามกลางเราใหญ่ในตารางชิงแชมป์ไทยสถานที่ที่ควรอยู่ A Big Thank you ทุกคนที่แต่งหน้าสโมสรราชบุรีนักกีฬาเจ้าหน้าที่ประธานและขอขอบคุณแหละครับราฟาเอล แจนเซนนั่นเองนะครับก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าอนาคตของข้างหน้าของทางด้านราฟาเอล แจนเซนจะเป็นอย่างไรหรือจะย้ายกลับไปที่บราซิลหรือยังเล่นอยู่ที่ทางด้านไทยลีกนะก็ตามเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามากันที่ตรงฝั่งของทางด้านทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีกันหน่อยครับช่วงแรกของช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าทางด้านช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีครับเตรียมที่จะแต่งตั้งผู้จัดการทีมในขณะที่ช่วงเย็นของวันนี้ครับเป็นที่แน่นอนเลยแหละครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับตั้งทางด้านเจ้าหนุนครับหรือทางด้านชนน์ชนกชิดชอบผู้อำนวยการพัฒนาอะคาเดมี่ของปราสาทสายฟ้าครับเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีจากความร่วมมือของบุรีรัมย์กับสมาคมและหวังเลยครับว่าทีมชาติไทยยุคใหม่เก็บตัวยาวสามปีเพื่อเป็นเป้าหมายสู่ได้สู่ได้ทุกชาติในเอเชียนั่นเองนะครับโดยหลังจากที่ทางด้านคุณเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้เลยครับว่าสโมสรครับก็จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวใหญ่เกี่ยวกับความร่วมมือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะพัฒนาทีมชาติอย่างเป็นระบบโดยใช้ทุกทรัพยากรกำลังและร่วมกันสร้างทีมชาติไทยในยุคใหม่ขึ้นมาโดยมีเป้าหมายเลยครับที่จะทำให้ทีมชาติไทยครับสู้ได้ทุกชาติในเอเชียรวมทั้งสร้างความสุขให้แก่แฟนบอลฟุตบอลชาวไทยทุกคนนั่นเองนะครับแต่ซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านสมาคมครับเตรียมที่จะทำการประกาศแต่งตั้งทางด้านชนน์ชนกชิดชอบผู้อำนวยการพัฒนาฝ่ายเทคนิคเยาวชนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีอย่างเป็นทางการนอกจากนี้ครับเตรียมที่จะเฟ้นหานักเตะเยาวชนที่เกิดในช่วงปีพ.ศ. สอง องห้าสี่แปด และ สองห้าสี่เก้า เข้ามาสร้างทีมและจะมีการเก็บตัวที่แคมป์บุรีรัมย์ตลอด สองถึงสาม ปีต่อจากนี้ครับโดยที่พวกเขาครับจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดนั่นเองนะครับและทั้งนี้ครับการประกาศแต่งตั้งผู้จัดการทีมชุด ยู สิบเจ็ด ปีนั้นครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับก็จะมีการประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งในเร็วๆนี้ครับโดยทางด้านคุณชนน์ชนกชิดชอบนั้นครับได้ผ่านการโค้ชอบรมเบื้องต้นหลักสูตรของทางด้าน เอฟ เอ Thailand มาแล้วครับของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีล่าสุดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านสวรรค์แคทกันหน่อยครับจากควันหลงหลังเกมไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ที่ทางด้านนครราชสีมามาเอฟซีครับเปิดบ้านชนะชลบุรี เอฟซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่งผลให้สวรรค์แคทคว้าสามแต้มได้และเก็บเพิ่มเป็นสิบหกคะแนนจากการลงเล่นสิบสี่นัดเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งในขณะที่หลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านเควิน แบล็คเวลล์ครับก็ออกมาพอใจเลยครับที่ทางด้านสวรรค์แคทสามารถเก็บสามแต้มใหญ่จากชลบุรี เอฟซี ได้นั่นเองเลยครับและหลังจบเกมครับทางด้านเควินครับได้ออกมาสัมภาษณ์เลยครับว่าเป็นเกมที่เราเก็บสามแต้มได้เราปิดโอกาสทางชลบุรีถ้าปล่อยให้เขามีโอกาสครับเราก็จะพลาดได้แต่ก็เป็นเกมที่น่าพอใจเลยครับเราพยายามครับที่จะรับแน่นในแดนไม่เปิดพื้นที่ให้เราพยายามโจมตีให้เร็วและรับโต้กลับก่อนหน้านี้ครับมีเกมที่เจอกับท่าเรือเราก็ทำได้ดีครับแต่เรามาพลาดเสียประตูทำให้เราไม่ชนะในเกมนั้นเรานำมาแก้ไขและวันนี้เราก็ทำได้ดีนั่นเองนะครับในส่วนเป้าหมายของเราครับต้องการเก็บสามแต้มในไทยลีกครับไม่ว่าจะเจอใครก็ยากอยู่แล้วเลยครับแบบน่าจะเจอกับทางด้านโปลิศเทโรมันก็ยากเหมือนกันสุดท้ายครับเราอยากที่จะเก็บสามแต้มครับเราพยายามเต็มที่ปีนี้ครับเรามีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะผลการแข่งขันบางทีครับก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการทำให้อันดับครับไม่ได้อยู่ตามที่หวังและจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนั่นเองนะครับ และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านนครราชสีมามาเอฟซีมีคิวที่จะออกไปเยือนโปลิศเทโร เอฟซีที่สนามกีฬาบุญญจินดาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงและครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่การเปิดรายชื่อผู้เล่นไทยและต่างชาติกันหน่อยครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีและคว้า Man of the Match ในศึกไทยลีกนัดที่ สิบสี่ ไปครองนั่นเองนะครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับเว็บไซต์ของไทยแลนด์บอลไทย ดอทคอม ครับได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อการแข่งขันฟุตบอลลีโบไทยลีกครับนัดที่ สิบสี่ ลงสนามครบทั้ง แปด คู่เป็นที่เรียบร้อยในนั้นครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยในสัปดาห์นี้ครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่เก็บไปได้ สามสิบหก คะแนนจากการลงเล่น สิบสี่ นัดส่วนรองจ่าฝูงครับมีการเปลี่ยนแปลงเป็นราชบุรี เอฟซี ที่ขยับขึ้นมาหลังอันดับที่สองมี ยี่สิบเก้า คะแนนนั่นเองนะครับและส่วนในสัปดาห์นี้ครับผู้เล่นไทยสี่รายครับและผู้เล่นต่างชาติสี่รายที่คว้า Man of the Match จะมีใครกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ คนแรกเลยครับก็คือทางด้านศิลาศรีกำปังครับที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นก่อนที่จะช่วยทางด้านสุโขทัยครับเก็บหนึ่งแต้มในรังไว้ได้ครับในเกมที่เสมอกับทางด้านหนองบัวศูนย์ประตูต่อศูนย์คนที่สองครับทางด้านโกอุ้มธีรทรบุญมาทันเลยครับที่ซัดประตูขึ้นนำสุดสวยให้กับบุรีรัมย์และมีส่วนร่วมตลอดทั้งเกมก่อนที่จะช่วยทีมครับบุกไปชนะการท่าเรือสี่ สามประตูต่อหนึ่งคนที่สามครับก็คือทางด้านนพพลและคอนพลครับจัดการแดนกลางเอาไว้ได้อยู่หมัดครับทำเมาผู้เล่นของทางด้านฉลามชลและในยามคืนครับช่วยทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมาครับเก็บสามแต้มได้ในเกมนี้แหละครับคนที่สี่ครับก็คือทางด้านสิริโชคกันหนูครับพาทีมขยับขึ้นลงจากฝูงเป็นเชียร์รายนั้นครับหลังจากที่จากการซัดคนเดียวสองประตูช่วยทีมครับเอาชนะบีจีปทุมไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นั่นเองเลยครับคนที่ห้าครับก็คือทางด้านโมฮัมเหม็ดออสมานครับถูกส่งลงมาช่วยทีมในครึ่งหลังครับและจัดการซัดคนเดียวสองประตูพาลำพูนบุกชัยเหนือลำปางสองประตูต่อหนึ่งคนที่หกครับก็คือทางด้านริดรีอับโบทำผลงานในแดนกลางได้อย่างโดดเด่นก่อนที่จะสร้างความปั่นป่วนให้กับขอนแก่นก่อนที่จะบุกไปแชร์แต้มได้สำเร็จคนที่เจ็ดครับก็คือทางด้านอาริสซาวิทโฟวิดครับเป็นคนที่ขึ้นมาทำประตูให้กับ พี ที ประจวบ เอฟซี บุกไปเสมอกับแบงคอกหนึ่งประตูต่อหนึ่งเก็บอีกหนึ่งแต้มสำคัญนอกบ้านเอาไว้ได้คนสุดท้ายครับก็คือทางด้านโอราวิโอดอสซานโตสครับสร้างความอันตรายตลอดทั้งเกมครับพร้อมกับทำคนเดียวสองประตูช่วยเชียงรายครับเปิดบ้านอัดเมืองทองไปได้สามประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับและสำหรับการแข่งขันในศึกฟุตบอลลีโวไทยครับนัดที่สิบสี่ครับยิงรวมกันไปทั้งสิ้นสิบเจ็ดประตูขณะที่ดาวซัลโวในตอนนี้นั้นครับเป็นทางด้านดาริโรอาเวจากชลบุรี เอฟซีที่ยิงไปได้สิบประตูด้วยกันนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ